พายุฝนพัดถล่มที่จังหวัดพัทลุงนะคะทำให้มีบ้านเรือนเสียหายกว่า 500 หลังคาเรือนค่ะ นี่เป็นสภาพความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลลำปำ อำเภอเมืองพัทลุง หลังเกิดพายุฝนและลมแรงนานกว่า 10 นาทีในช่วงเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมา ชาวบ้านบอกว่าพายุครั้งนี้รุนแรงที่สุดในชีวิต ตกใจเกือบจะหมดสติแต่ต้องวิ่งหนีตายออกจากบ้านก่อนเพราะกลัวว่าจะถูกหลังคาถล่มลงมาทับโดยบ้านของตนเองเสียหายทั้งหลัง ขณะเดียวกันในพื้นที่หมู่ 13 ตำบลควนมะพร้าวก็ได้รับผลกระทบมีบ้านเรือนเสียหายกว่า 30 หลังคาเรือน นายอุดมพรติเลศผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 ก็ได้ประสานอาสากู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือ เนื่องจากมีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางถนนหลายจุด การจราจรเป็นอัมพาตและไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง หน่วยงานภาครัฐอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายเพื่อดำเนินการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ